ว้าว ไหนครับ เสือโดนไฟ อือหื
โอ้
อ อือหือ มันหอมเสือ อันนี้แบบติดเนื้อหน่อยครับ โอ้นี่ก็สุดยอด โอ้นี่แหละนี่เสือนี่เสือ
นี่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 เนี่ยมากรึบๆเนี่ยอ๋อสุดยอดนี่โอ้โห
อื ม นี่ พอแล้วโอ้
สุดยอด
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่แล้วนะครับผมนี่วันนี้ผมได้นี่มานะครับนี่คือเสือนะครับผมแล้วก็จะมีดีนะครับดีเป็นพวงเลยไปเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันนะครับไม่รู้พ่ออยู่ไหนวันนี้อากาศเย็นมากคุณผู้ชมโอ้ยก่อไฟไว้ครับโอ้นี่พ่อมาพอดีพ่อ เอาอะไรมาน่ะก๋วยเตี๋ยวมะละกอไม่ต้องกินแล้วมะละกอ
อย่างน่ะ
ดูก่อนสิ
โอ้สีร้องไห้เหมือนกันเนี่ย
เสือ <laughs> ใช่
โอ้โหสีร้องไห้พอ้เท่าเอา
โอ ยดูดิคุณผู้ชม อันนี้ผมสั่งมาพิเศษเลย
เออหนักขนาดหมดขนาดเนาะ
เป็นพวงเลยครับ มันเหลืองๆเงี้ยครับนี่คือเสือครับผม
เออนี่ล่ะ สีร้องไห้เขาห้องมาสีร้องไห้
แล้วดูนี่อีกดูนี่อีก
โอ้
อะไรเอ่ย
เอามาเป็นพวงเลย
เป็นพวงเลย
โอ้โหวะ
ดีครับ
เนี่ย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 
ดีแล้วก็มีเพี้ยเพี้ยหัวดี
นี่เขาว่าตับขาวนี่
อ๋อนี่ตับขาว
เอออันนี้ตับขาวอันนี้ตับตับเตะมีแต่เนี้ยหนึ่งตูนี่นะมันจะนักเนอะ
อ๋อ ครับผม
ติดกันฮะเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็มีเนี้ยประมาณเนี้ย อันนี้เพ่โฮลีวันหอปดโทอันนี้ดีเตะแล้วเนี่ยโอ้ของดีตั้งสองแล้วเนี่ยทั้งถือร้องให้ทั้งเพ่ทั้งดีนี่หมดเลยนะเอ้าโอ้
อืม อืม เฮ้ หายากหายาก
เอา
อันนี้ต้องสั่งเอาพิเศษนะ
ว่ากะไปโชว์ชิมหมามีเนี่ยทำสั่งมา
ใช่ใช่ไปหาซื้อแถวร้านเนื้อไม่ค่อยมีส่วนใหญ่นะต้องสั่งเอาอ่ะทำอะไรกินดีอะทำอะไร
ขอ ว่าชานะ
ฮะ
ชาชือนะ
ซาเสือ
ชาชือชุกนะ
อ๋อซาแบบสุกเนาะ
แบบชุกนะ
โอ้ยซาเสือครับไม่ธรรมดาครับผมวันนี้
เอาละ อืม ชาชุกใส่เพศใส่ดีขมขมเลยวันนี้ชุดยอด
<laughs> โอ้ยโอ้ยใส่ทั้งเพี้ยงดีเลยเหรอ
อ๋อเหมาะเด็ดแท้ ใส่ไปด้วยกันค่ะ
อืม
เพศต้องดีเลยค่ะโคตรโทษ
งั้นก็ได้เมนูแล้วคุณผู้ชมซาเสือ
เนี่ย ชาเสือ
แบบสุกนะครับใส่ทั้งเพี้ยทั้งดีครับผมไปเดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับ
แบบชุกสุดทั่วไป อืมเอา อ๋อวันนี้ชุดยอดเลย
เสือสวยๆนี่ เพี้ยดีครับผม โอ้โหวันนี้
โอ้กันวันนี้นะ
ชักมีดได้กิน
นี่นวดวันนี้
กินเสือครับโอ้โห
ของอร่อยมาก นี่นะครับ
หั่นกันเนาะจะได้เอาไปแบบย่างง่ายๆนะครับ
หั่นก่อน
โอ้โหไหนพ่อดูหน่อย
อืม นี่นะครับ พ่อ
อืมดูเฮ้ยแต่นี่มันน่าจะเป็นไข่มันมั้งเนาะ
ไข่ไข่มันก็ก็มันเป็นติดที่น่ะมันเป้ามันเขาว่าน่ะ
อืม
นี่นะฮะ
นี่โอ้นี่แหละนี่เสือนี่เสือ
นี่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 เนี่ยมากรึบๆเนี่ยอ๋อสุดยอดนี่
อืม ครับ หั่นหน่อยให้มันย่างง่าย
อืมยังไง
ไม่ได้ทำสุกนะครับ
ถูกถูกถูก
พ่อเคยกินดิบไหมผมเห็นเขากินอยู่นะเสือเสือเสือดิบๆไม่กินอยู่เหรอ
กินอยู่นะพอกินอยู่กินอยู่ กินอยู่กินมันกินมัน
อ๋อ นี่วันนี้ทำสุกเดียวเนาะโอ้ย
ทำสุกกับวันนี้ นี่
ดูดิ
นี่ นี่ครับปัดท่อ
อืมอันนี้อันนี้ไข่มั้งว่าไข่เนาะ
ฮะมันกดติดมันมาเป้าแล้วเนาะติดกัน
อืม
ของจริงๆนี่กะ
ต่อไปมาดูเพี้ยเพี้ยหัวดี
เพี้ยเพี้ยเพี้ยหัวเลี้ย
อันนี้แหละครับคือสุดยอดของเพี้ยนะครับตรงนี้นะนี่นี่ตับขาวนี่เป็นตับขาว โอ้ยเสียงนกเขาก็เพลินๆเลยครับ ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก มาดูกันเอามันเขียงเลยพ่อชัดๆเลยอันนี้เพี้ยแบบเข้มข้น
นี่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 
โอ้ยต้องกองอยู่มั้งพ่อ
ฮะ
กองหน่อยไหม มันมีเศษอะไรอยู่นะกองหน่อยไหม
กองอะไร
อ่า อันนี้นะครับเป็นเพี้ยแบบเข้มข้นนะครับผมเพี้ยหัวดีครับ ต่อไปนี่แหละดีครับผม อืม
ดี
นี่ โห
ทงดีโป
พวงดี
ฮะ สุดยอดเลย
ดีคมๆครับนี่ขอดูหน่อยครับ
ขมขนาดนี้
เป็นพวงอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม โอ้ยเป็นลูกตุ้มอย่างนี้เลย โอ้ยอันนี้เป็นอะไรนะตับตับขาว
ตับขาวตับขาว
อันนี้ย่างย่างย่างด้วยไหม
ย่างอ่ะเนี่ยย่างไหม
ย่างหน่อยเนาะ
อืมนี่
ย่างด้วยครับผม ย่างนิดหน่อยโอ้ยสวยๆเลย
นี่ เท่า
อืม ใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับเพราะเราจะกรองสักหน่อย อันนี้มันเป็นเพี้ยแบบเข้มข้นนะ ถ้าไม่ใส่น้ำนี่กรองไม่ได้ครับ จะมากรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ นี่ กรองเอาเศษอะไรมันออกนะครับเหลือแต่น้ำแบบเข้มข้นแล้วทีนี้ เพี้ยกรองเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
นี่ดี
ดีเนี่ยก็โคตรด้วยกันนะทำชุกนะ
โอเคโอเค
เออ นะใส่หน่อย
โอเคใส่เลยครับ
เอาขมๆเลย
โอ้ยขมไปก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพ่อ
นี่ไม่มีร่องเลยนะนี่นี่นี่เนาะ
โอ้นี่ไงนี่ไง
เห็นมันเออโทษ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 
ดูดีนี่มันจะแบบ คล้ายๆน้ำผึ้งอะคุณผู้ชมสีมันจะข้นๆหน่อย
อืมนี่นี่นี่ โอ้โห
นี่ พอแล้วโอ้ย
สุดยอด โอ้โหเออก็ไม่ได้เนอะ ขมเนี่ยมันพากันนะ
เพี้ยก็ขมครับดีก็ขมอันนี้จะเอาไปทำอะไรต่อพ่อ
เอาไปตากแดดนะไง
ตากแดดเนาะ
ตากแดดเก็บไว้เอาไม่แห้งนะ
จะเป็นวิธีเก็บของพ่อนะครับตากแดดจนมันแห้งนะครับเก็บได้เป็นเดือนเนาะไม่เสียครับไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะ
เออ แม่น แม่นไม่ต้องเข้า
เดี๋ยวเราไปตากแดดก่อน
ไปไปตากแดด
มาตากแดดไว้ครับแดดยามเช้าครับผม
อืมไว้เนี้ย
อ่า เดี๋ยวต้อง
แต่แดดหมดแล้วกะมัน
ต้องดูบ่อยๆหน่อยนะเดี๋ยวอีกามาคาบไปนี่ตากแดดจนมันแห้งคุณผู้ชม
เออ มันแห้งนะ
แล้วพอมันแบบว่าเริ่มใกล้แห้งแล้วเอามานอนเนาะ
แม่น
มันจะแบนๆเงี้ยไปเราไปทำอาหารต่อ
ไป
ครับต่อไปเราก็จะหมักเสือหมักตับนะครับ
มักเสือนะครับในเกลือนะครับผม
หมักด้วยเกลือชูรสครับง่ายๆครับผม
นี่ครับ
คลุกให้เข้ากันครับผม
นี่ครับมัก
ร้อย
มักไว้ก่อนนะครับ
เอาไว้ก่อน ไปต่อไปเดี๋ยวทำอะไรพ่อ
ไปโค่นกันโคเพ่
โอเคเฮ้ยเรายังไม่บอกเครื่องเลยพ่อ
อ๋อเครื่องมันกะ
เดี๋ยวบอกเครื่องก่อนเครื่องเรามีอะไรบ้าง
เกลือชูรสพริกลาบหอมขาวข้าวคั่วพริก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ข้าวคั่วเหรอไม่ใช่น้ำพริกหมูตำเหรอ
มัน โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ขวดมันเฉยๆนะครับ
ขวดมัน
น้ำพริกหมูตำ
มันเป็นหมูตำเลี้ยวมันเชียงกับปอใช่ไหมกะ
เอ่อพ่อกระปุกนี่อย่างดีนะครับคุณผู้ชมซื้อไปก็สามารถใช้กระปุกต่อได้
ผงก็ผง แน่น
ใส่อย่างอื่นเนาะอย่าเอาทิ้งนะครับต่อไปพ่อ
ได้ได้ พริกผงหอมแดงผักชีพลังต้นหอมผักป้อมนะครับนี่ก็ผักกับนะครับผม
นี่ทุบกระเทียมเดี๋ยวเราจะไปคั่วเพี้ยกันปรุงรสสักหน่อยนะครับผม อะไรพ่อ
ชูรส
ชูรสเนาะ
เกลือนะครับเนี่ย
ชูรสกับเกลือครับผม ให้ละลายสักหน่อยไปไปคั่วกันเนาะ
ไปโคกันกระทะลงเตาครับผมโคเพ่นะครับ ครับใส่น้ำมันลงไปครับ
โอ้ยมันร้อนนะพ่อ
เอาละครับ
เกลือกระเทียมให้หอมครับสูตรคั่วเพี้ยสูตรนี้หอมอร่อย และที่สำคัญนะทำสุกเนี้ยปลอดภัยด้วย
อืมเนี่ยนะ
ท้องไม่เสียครับ ว้าว อันนี้รับรองว่าขมแน่นอนเพราะว่ามีดีไปด้วย
นี่ลงนักขนาดได้
ใส่ดีเข้าไป
ชวาลงไปขนาดเอาละเอาคมๆแล้วเนาะ
ครับผม คั่วให้หอมให้มันเดือดเนาะให้มันเดือดก่อน
อืมเดี๋ยวมันสุกแล้วกะ
คุณผู้ชมกลิ่นหอมอุ้ย เสียงอะไรพ่อเนี่ย
เครื่องบินแล้วกะ
เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะเขามาสำรวจป่ามั้งพ่อ
นี่นะเอาไปนั่งคุยเพื่อนนะเอา
โอ้ยกลิ่นหอมมาก
ได้แล้วครับชุกแล้วครับผม
นี่ได้แล้วเหรอ
ได้ละได้ละ
กลิ่นหอมมากคุณผู้ชมกลิ่นเพี้ย
เท้าโคอีมันหอมหนึ่ง
พ่อไอ้กลิ่นนี่จะขึ้นไปถึงคนขี่เครื่องบินไหม
โอ้หมีน
<laughs> ผม
สุกแล้วครับนี่
ใส่ไว้ในถ้วยครับผม นะครับ
เอาละครับ
เริ่มย่างเสือกันนะครับผม
เอาละครับย่างเสือครับผม
เสือลงเตา
เสือลงเตาแล้วครับ นี่ครับ
นี่นี่ขอดูหน่อยพ่อโอ้โหดู
เออ นี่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 
ชิ้นสวยๆเลย
ฮะ
โอ้ย
เอาละครับ
เสี่ยว
โอ้ย
นี่ว้าว ตับขาวครับอันนี้
ขาว นี่มันนี่มันเจอตับขาวเนอะ
ตับอะไร ตับธรรมดา
อืม
อืมสุดยอด โอ้ยพ่อเสือโดนไฟอ่ะพ่อพ่อพ่อเลย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยพ่อลุกแล้ว
ฮะ
กลับด้านหน่อยไหม โอ้โหไฟลุกแล้วครับ นี่เป็นไงครับ เสือโดนไฟอือหือ
โอ้
มันมันมันไหลลงไงพ่อ
มันมันไหลมันมันไหลเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวมันมันติดเนอะเป็นไงขนาดเลย
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยลองมือพองนะพ่อนะ โอ้โหคุณผู้ชมดูดิ อืม
โอ้ย นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ได้นะพอมันไม่ค่อยลงไฟมันก็เริ่มเบาแล้ว
อืมเริ่มละ
ย่างเสือใหม่ๆวันนี้จัดเต็มครับผมซ่าเสือซ่าเสือ
ชาเชื้อ
ซ่าแบบสุกนะครับคุณผู้ชม
ชกนะครับนี่ได้ละได้ละ
แล้วเนาะ
ชุกแล้วเนี่ยเอาละครับ
เสือเสือ
นี่นะครับปะทะทะ
โอ้ย
โอ้
นี่ อันนี้เป็นตับ
ครับ ครับก็ชุกแล้วครับ
ดูเนาะ
เอาละ
เรียบร้อยครับ ชิ้นสุดท้ายโอ้โหสวยงามมากคุณผู้ชม
ฮะ
เอาวะ
ฮะ
ว้าว
โอ้สุดยอด อ่า
ไปหั่นก่อนโอ้ยร้อนนะพ่อ อืม
ฮะ ฮะ
บางๆพอคำว้าว
โอ้
บางๆเนาะกินง่ายนะพ่อเนาะ
มาวางนี่กะ หืม
โอ้ยมือสั่นแล้วเนี่ยหิว
ว่านะ
กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก
สุดยอดละ หืม
ดูดูโอ้โหมือสั่นมือสั่น ส่าเสือครับ
ชาเสือชาเสือแบบซุปเนี่ย
โอ้ย
โอ้วันนี้เนอะ
อะไรเลย เป็นไง
อืมอืม อืม อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
วันนี้สุดยอดละ มันมันอ่ะคืบคืบหรือยังอืม
เกือบเกือบนะ
อืมอืมอืม
อ่ะไม่ไปกลืนน้ำลายเพราะขอชิ้นหนึ่งแล้วขอขอหน่อยเออนี่เล็กๆนะฮะนี่โอ้นี่ติดเนื้อแล้วนะครับ
อ๋อ อืม
อือหือ
หอมขนาดละ
หอมเนื้อแล้ว
อืม
มันมันออกมาแล้วเกือบเกือบ ที่เราหมักก็มีรสชาติแล้วนะอือหือมันหอมเสือ ไม่สายเนื้อนี่ต้องลองครับ
อืม
โอ้ยดูดูน้ำเนื้อมันออกคุณผู้ชม
โอ้ย
อือหือ อันนี้แบบติดเนื้อหน่อยครับโอ้นี่ก็สุดยอด โอ้ยดูเนื้อดิแดงๆอ่ะน้ำตกเลยคุณผู้ชม
อืม แล้วก็อย่างวัววัวขุนอ่ะ
โอ้คุณโอ้คุณดูคุณผู้ชม มือสั่นเลยหิวอะหิว เอาอีกละ
อืม
อันนี้เป็นตับหวาน
ตับหวาน
เฮ้ยไม่ใช่สิ
ตับขาวตับขาว
ตับขาว ตับขาวนี่ตับขาว
ตับหัวดีนะหมายความว่าตับหัวดี
อ่าตับหัวดี โอ้อันนี้น่าจะนุ่มนะ นุ่มมันไหมพ่อ
นั่นแหละอืม
นี่ตับตับธรรมดา
โอเค
ตับทั่วไปอันนี้ อือหือน่าจะนุ่มอ่ะ นุ่มๆมันๆโอ้มีแต่ของอร่อยเลยครับวันนี้ โอ้ย
โอ้โห
เต็มกระมังครับ
นี่นี่ชุดยอดเนอะ
โอ้ยน้ำเนื้อน้ำเนื้อไม่ทิ้งครับใส่ลงไป มาครับต่อไปก็จะปรุงนะครับผม
กินลาบนะครับผมเนี่ย
หอมๆเลยครับคุณผู้ชม
ผงข้าวคั่วนะครับ
ข้าวคั่วครับ ความหอมครับผม
นี่ครับตัวเนียดตัวเนียด
<laughs> ตัวเด็ดเลยนี่
นี่ครับนี่ครับผม
ป่นครับ เพิ่มความเผ็ดหน่อย อ่าปรุงรสเพิ่มหน่อยนะครับเกลือชูรสครับผม
รสมา
ไอเสือร้องไห้เราก็หมักแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
ในเพียเราก็มีนี่ ต่อไปเพียครับผมอันนี้ใส่หมดไหมพ่อ
โอ้ลองใส่ได้เกลือก่อนกัน
ใส่ครึ่งหนึ่ง
ใส่ครึ่งนึงก่อน
โอ้ สุดยอดแน่นอน ครบครับผม
ท่อท่อท่อ ถ้าแบบชุกแล้วก็อร่อยขนาดนั้นเนาะ
คือน้ำลายแล้วครับ
ไอ้เต็มแดงปลึงนะครับเนี่ย สุกละ
สุกละอันนี้แบบสุกครับผมมีกลิ่นพริกลาบกลิ่นข้าวคั่ว
อืมมายัง อืม
อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วมั้ง
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะ เต็มถ้วยเต็มจานเลยคุณผู้ชม
ถ้วยนี่เนี่ยห้าร้อยจะมาขายที่นี่
<laughs> ไม่ขายไม่ขายโอ้ยตอนนี้พันหนึ่งก็ไม่ขายครับอยากกินว่ะ
อืม
ขอกินก่อน โอ้ยดูดูดู
โอ้โห มันควบชุดนี่นะคุณว่านั้นมันควบชุดหมดอะเพโอดีบตับเผือกตับขาวมีนี่หมดอะ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมมาได้เวลาชิมละเอาเลยพ่อ
โอ้ จิ้มนะครับ โอ้
อะไรนะพ่อ
นี่ครับ ตับ
ตับกับเสือ
แล้วก็เสือร้องไห้
อืม
นี่หน่อยโอ้เอาละครับ
กรึบกรึบนี่มาจากเสือแน่นอน
อืม
ตอนเคี้ยวมันจะแตกออกมา
อืมเนี่ย
เป็นไงครับ
อีกาหมอขนาด
อีกาโมกนะ
อีกาอีกาหมอขนาด มันสุดยอดเด้ออืมอืม
ต้องค่อยๆเคี้ยวนะมันจะค่อยๆออกมานะครับผม
แล้วก็เกี้ยวกินเนี่ยที่เขาย่างเนี่ยหอมขนาดเลยอ่ะ
มันหอมมันหอมกลิ่นกลิ่นย่างด้วย
อืม อืม
แล้วนี่มันจะมีข้าวคั่วมีแบบพริกลาบอ่ะ เนี่ยข้าวเหนียวครับผม
อืม วันนี้สุดยอดด้วยเนาะหอมที่เขาย่างก็เครื่องที่เขาใช้
อืม
ขมขมไม่มูนี่เนาะ
อ๋อ มูลีก็คือพอดีครับ
อืมเอาเลยพอดี
โอ้นี่เสือเน้นๆไหนพอดูหน่อยเหลืองๆโอ้ย
อืม ครับอืม
อืม
อืม นี่ครับอืม
ข้าวตอง โอ้ยไม่ไหวแล้วครับอืมอ่าดูเธอค่อยคำครับ ข้าวเหนียวครับผม
อืม เนี่ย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 
อืม โอ้
อืมเหมาะครับเหมาะ
ย มาครับมาครับไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมมือสั่นแล้วโอ้ยขอชิมเลยโอ้ยนี่เป็น ตับนี่เป็นตับ
อืมตับ
อืมนุ่มมากอืมหอม หอมกลิ่นที่เราย่าง
นี่นะครับ
แล้วก็มีกลิ่นของ ข้าวคั่วพริกลาบจริง
อืม เหมาะขนาดนั้น
อร่อยแล้วอันนี้ น้ำเพียอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
ช่วยเพีย
อืม
นี่เราขวดจิ้ม
เอา
อืมขม มีเสือครับ
แต่ไม่อะไรขมๆนะ มันหมกซับ
เคี้ยวแล้วมันออกมา หอมมาก ซาเสือ
ชาเสือแบบชุก
อืม อืมตับขาว
อืม น้ำขาวเหมาะ
ลองดูหน่อย อืมนุ่มมาก ซดเพี้ยหน่อย น้ำเพี้ย อืมขมปี๊ดเลย อืมขมกำลังหวานไม่ใช่ขมเป๊ะขมหวาน
เพ่นะครับโคุยนะมันหอมเนอะ อืม โอ้โห
ผมชอบคั่วไงมันหอมดีเพี้ย
นี่ครับ
อืมเคี้ยวกรึบๆละ เสือนี่มันต้องค่อยๆเคี้ยว
อืมนะครับ
ให้มันมันออกมา อืม หอมเนี่ยขึ้นจมูกมากเลย
สุดยอดเลย อยู่ขนาดนั้น
ของแขก
ของแท้พอใหญ่เลยเนาะ
แต่มันหวานนะ
อืม
อืม เยอะเหมือนกันนะ
ไปกินไป เหมือนเหมือน ในกินเตือง
อืม
ทาสุก
โอ้ย หอมนี่ขึ้นจมูกเหมือนวาซาบิเลยอะ เราเพิ่งกินไปไหมเหรอเนื้อ
อืม
เราเพิ่งกินไปไหมครับ เมนูอะไร
นะ
เดี๋ยวต้องไปดูดีด้วยนะ เดี๋ยวไปดูเหลือแต่ตอ
อืม
<laughs> มันเคยมีนะคุณผู้ชมเอาไปตากไว้ครั้งหนึ่งหายนี่อีกาเนาะ
อืมการอ่ะ
อืม
ใช่เหรอ
ไม่น้อยๆเนาะไม่ลดเลยเพราะ
อืม อืม
เหมาะ ตับขาว ปวดนี่หมดแล้ว <laughs> ใส่มาฮะ
อืมอืม ครับอืม
ตับขาว อืม ข้าวหน่อย
อืม
ข้าวอีกไหมข้าว
ทำหน่อย หน่อยเดียว อืม
แน่นมากก็ไม่ดีเนาะ
อืมครับ
ข้าวเหนียววันนี้ กรึบน้ำเพียหน่อยสีดูสีคุณผู้ชมเข้มข้น อืม หอม ขมหวาน
ตับ อืมอืม
เมื่อกี้กินเร็วมาก ตอนนี้เริ่มช้าลงช้าลง อิ่มแล้ว ขออีกคำหนึ่งครับ ปิดท้ายแล้ว เดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวรอพ่อกินนะครับ
<laughs>
เอา
โอ้โห
มีจ้วงไอ้ตับขาวเหมือนกันเลย เสือเริ่มจะเคี้ยวไม่ไหวแล้วครับ ลองชิมแล้วกันนะ มีเสือด้วยครับ มีตับด้วย พี่เพี้ยหน่อย
นี่ครับ พี่ถ่ายครับ
หืม
<laughs>
ไม่หมดหรอพ่อ
มันกินมาเลี้ยงเหรอ มาเลี้ยงกินครับ
ถ้าเราอิ่มแล้วกินมันก็ไม่อร่อยอะ
อืมเนี่ยครับ
รอหิวทีค่อยกินอีก ประมาณนี้อยู่ท้องแล้วครับ
กูบีครับมันมันป้ามันหอมนะ
อืม
มันเหมือนมันธรรมดาเนอะ
ครับ
กลิ่นมันเหมือนกัน
อืม คำสุดท้ายไหม
อืมพี่ไทยพี่ไทยนี่
โอ้ยดูดูโอ้ยดูดิ
สองจีนนะครับนี่
อืมมันเหลืองๆเลยคุณผู้ชม
นี่ครับปัดเท้า ปิดท้ายแล้วครับ
อือหือเฮ้ย
อืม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 
เออนี่มีมันหน่อย อืม
อืม เตรียมละเดี๋ยวตีละมัน ของอร่อย
ว่ะ
อืมสุดยอด
พ่อวันนี้เป็นไงสะใจไหม ส่าเสือครับผม
สุดยอดวันนี้
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับสือร้องไห้นะครับชาสือร้องไห้ชุดขั้วไผ่นะครับ
อร่อยมากอร่อยจริงๆ